ถ้าเราดูนาฬิกา ที่เราเป็นปุถุชนผู้ไม่ได้สดับ เราอยู่ที่ศูนย์ แล้วเราก็เดินทางมา1 2 3เข้ามาสู่การปฏิบัติ4 5 6มานั่งสมาธิได้สภาวะธรรม7 6 4 3ถอยหลัง อยากจะเริ่มแสดงธรรมแล้ว6 5 4 3ลงไปใหม่วนอยู่แถวตัวตนเนี่ย ไม่ไปไหนเลย เขาดูไม่ออก แต่ผู้ที่มีปัญญาพลิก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 เห็นแต่ของที่ผลมาจากเหตุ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 ไม่เห็นมีเราตรงไหนเลย จนกระทั่งเข้าถึงทางสายกลางตามที่พระเจ้าตรัสค่อยๆว่ากันไปตามไตรสิกขา12 12กับ0อยู่ที่เดียวกัน แต่อยู่กันคนละ layer ตถาคต ไม่พัก แล้วก็ไม่เพียร เป็นจุดที่ ไร้แรงเสียดทานโดยสิ้นเชิง